มาแล้วครับ ขบวน รถ น้ำมัน ด่วนขาว ที่541นะครับผม ขบวน541กำลังจะ วิ่งผ่าน สถานี บุรีรัมย์นะครับผม มาแล้วครับ ใช้ รถจักร GEA 4558 นะครับผม ไปแล้วนะครับ ขบวน541ทำเวลา มาได้ดีนะครับผม